สวัสดีครับขอต้อนรับสู่
สวัสดีครับ
Project Rider ครับ ผมต้า kayazuda ครับ
พี่ก้องครับ
ครับผมวันนี้ก็จะมาขอแนะนำเกี่ยวกับ Project Rider นะครับผมครับผม
งั้นคลิปแรกนี่เรามาเริ่มเรื่องอะไรกันดีครับ
สำหรับมอเตอร์ไซค์นี่ผมบอกตรงนะ biker นอกจากรถแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องเครื่องแต่งกายนะครับพี่
เครื่องแต่งกายงั้นเรามาเริ่มต้นที่เรื่องหมวกกันน็อกกันแล้วกันครับ
เรื่องหมวกละกันครับผม
ต้าขอตัวอย่างหมวกหน่อยครับ
ตัวอย่างหมวกนะครับผมนี่ครับพี่
หมวกกันน็อก
ครับ
มีสายรัดคาง
ใช่ครับตามมาตรฐานเป๊ะครับ ปกติผมใช้แบบนี้พี่
ครับ
ใส่สบายพี่
มึงรู้ไหมว่ามันเรียกว่าหมวกแบบไหน
ไม่รู้ครับผมเรียกว่าหมวกกันน็อกครับ
ครับ จริงๆมันเรียกว่าหมวก Open Face นะครับ
Open Face
Open Face ครับ หมวกกันน็อกที่เราใช้กันอยู่ทั่วเห็นกันอยู่ทั่วๆไปเนี่ยมีจริงๆมีหลายแบบมีเยอะมากครับ มี Open Face มี Full Face มี Half Shell ครึ่งใบนะครับ
Half shell
พวก chopper ชอบใส่กันนะครับ ทีนี้เราจะลองมาดูรายละเอียดกันว่ามันมีแบบไหนบ้างนะครับ เมื่อกี้เราแนะนำ Open Face ไปแล้วนะครับ
Open Face
ทีนี้เรามาดู Full Face บ้างนะ ครับ
Full Face
เป็นหมวกที่ ปลอดภัยที่สุดก็ว่าได้นะครับ หมวก Full Face นะครับ ก็จะมีที่ปิดคาง มีชิวหน้า
ครับ
แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหน ลายแบบไหนอะไรก็ว่ากันไป
นี่
แล้วก็ใหม่ขึ้นมาอีกนิดนึงที่กำลัง ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นมาตอนนี้ก็คือหมวก แบบ Flip Up นะครับ เป็นหมวกฟังก์ชัน
ครับ
นะครับ หมวกฟังก์ชันเนี่ยก็จะมี ส่วนหน้าที่สามารถเปิดปิดได้นะครับ เปิดปิดได้ล็อกได้หนาแน่นพอสมควรนะครับ ข้อดีมีข้อเสียมีนะครับ ข้อดีก็คือคุณสามารถ เปิดระบายความร้อนหรือเปิดพูดคุยดื่มน้ำอะไรก็ได้ แต่ข้อเสียก็คือ น้ำหนัก เรื่องของน้ำหนักแล้วก็ราคา แล้วต้ามีวิธีเลือกหมวกยังไงบ้างครับ
หลักๆเลือกหมวกอะพี่ผมก็ดูรูปร่างอะพี่ถ้ามันสวยมันใช้ได้มันโหนกเต็มไม้เต็มมืออะไรก็
เยอะ
ฮะ
เยอะ
อ่ะ
หมวกครับ ไม่ใช่หญิง
ก็คือถ้าหมวกจริงๆก็ดูสีสันรูปทรงแล้วมอกก็พอแล้วไม่ใช่เหรอครับพี่
มอกใช่ไหมครับมอกมาตรฐานอุตสาหกรรม
ครับ ใช่ครับ
นะครับ
อุตสาหกรรมเนี่ยครับ
จริงๆแล้วหมวกกันน็อกนะครับ เราจะดูที่มาตรฐานที่เราใช้กันทั่วโลกเนี่ยก็จะมี DOT กับ Snell นะครับ ซึ่งสังเกตจะได้เขียนอยู่ด้านหลังหมวกนะครับว่า DOT นะครับ DOT กับ Snell เนี่ยเป็นมาตรฐานที่เขาทดสอบการกระแทกมาแล้วนะครับ การใช้งานต่างๆนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายเราอาจจะมีทดสอบหมวกกันน็อกให้ดูนะครับ
ถ้ามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยถ้างั้นเรามีหลักในการเลือกหมวกยังไงบ้างครับ
หมวกเนี่ยครับ นอกจาก รูปทรงก็จะมีขนาดแล้วก็น้ำหนักที่เข้ามาเกี่ยวข้อง พูดถึงเรื่องน้ำหนักกันก่อนนะครับน้ำหนักเนี่ยยิ่งเบายิ่งดีครับ
ครับผม ยิ่งเบายิ่งดี
นะครับ ก็ ลองต้าลองคิดถึงว่าเวลาเราเกิดอุบัติเหตุรถล้มหมุนติ้วติ้วติ้วที่ความเร็วสัก50-60ก็พอไม่ต้องเกิน100หรอก
ครับผม มาแค่นั้นก็พอใช่ไหมพี่
หัวเราก็จะอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็จะว่าการแดนไปแดนมานะครับ
ครับถ้าหมวกหนักก็คอหัก
ก็แสดงว่าน้ำหนักเป็นสิ่งที่เราควรจะซีเรียสไว้มาก
ใช่ครับแล้วก็พอพูดถึงเรื่องขนาดนะครับขนาดเนี่ยไม่ใช่หมายถึงว่าขนาดของหมวกนะครับหมวกแต่ละใบเนี่ยรูปทรงมันจะถูกออกแบบมาเองว่าโอเคใหญ่เล็กช่างมันแต่ว่าขนาดเราพูดถึงเนี่ยคือขนาดของศีรษะกับหมวกนะครับครับวิธีการวัดขนาดนะครับเราใช้สายวัดธรรมดาก็ได้ครับหรือว่าถ้าคนไม่มีสายวัดใช้เชือกนะครับวัดแล้วก็เดี๋ยวเอามาทาบกับไม้บรรทัดได้
ๆครับ ครับ อ๋อถ้าไม่ทำได้
ว่าขยับเท่าไหร่นะครับ
ครับผม
วิธีวัดหมวกที่ถูกต้องจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราผ่าน ทัดดอกไม้สองข้างครับทัดดอกไม้สองข้างกลับมาที่หัวคิ้ว
ครับ
ครับทับคิ้วเข้าไป
อ่า
นะครับ
ครับคิว
แล้วก็ วัดดูเลยครับ โอเคต้าลองวัดดูครับ
ได้ครับผม ของผมอยู่ประมาณ59เซนครับ
59 เซนโอเคครับ
ครับผม
ทีนี้เรามาดูว่าถ้าหมวก คับไปหลวมไปมีปัญหายังไงมั่งหมวกคับไปก็จะใส่อึดอัด
ครับ
เลือดอาจจะไม่ไหลเดินไม่สะดวกนะครับทำให้เกิดการขี่รถแล้วหน้ามืด
ครับ แต่เราเลือกหลวมๆก็ไม่ดีกว่าพี่สบาย
ถ้าหมวกหลวมๆลองมาดูใบนี้นะครับหมวกใบนี้ค่อนข้างหลวม
ๆครับ
เพื่อความปลอดภัยใส่สายรัดคางก่อน
ครับ
นะครับ
อ่าสาย
หมวกอันนี้ใบนี้ถือว่าค่อนข้างหลวมสำหรับผมปัจจุบันนะครับ ใส่แล้วที่ความเร็วหนึ่งก็จะมีลมพัดผ่านนะครับ
ครับ
หมวกจะหลวม สังเกตดูว่าหน้าจะไม่ขยับ
อ่าหน้าไม่หันตามครับ
แต่หมวกจะขยับ พอเราขี่ด้วยความเร็วมันก็จะกระพืออย่างนี้มันก็ทำให้หัวเราสั่น
สายไปสาย
อันนี้อันตราย นะครับ
อ๋อนี่คืออันตรายเลยใช่ไหมครับ
นี่อันตรายนะครับหมวกที่ดีจริงๆที่พอดีจริงๆแล้วเนี่ย นะครับเราจะเลือกหมวกที่ค่อนข้าง พอดีกับใบหน้า
พอดีกับใบหน้านะครับผม
นะครับพอดีกับศีรษะ นะครับดูอย่างนี้เห็นชัดๆง่ายๆนะครับ
ครับ
แอบนิดนึงก็หน้าหันประมาณนี้
อืม
นะครับนี่คือหมวกที่ค่อนข้างพอดี
แล้วถ้าอย่างนี้แล้วถ้าอย่างผมเนี่ยผมจะเลือกสักใบหนึ่งเนี่ยพี่แนะนำได้ไหมครับ
ได้ครับหมวกไซส์ของต้า59 เซนใช่ไหมครับสักครู่ครับ
ครับผม ครับ
หมวกใบนี้ครับอันนี้ทรงใบใหญ่ที่สุดที่พี่มีอยู่
ที่ใหญ่ที่สุดเลยใช่ไหมครับ
นะครับได้รับ ดอกเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม
สังเกตดูว่าผ่านการเซ็นเซอร์นะครับมี
ครับจริงๆแล้วไม่น่าเซ็นเซอร์นะฮะลองสวมดูเลยใช่ไหมครับ
ดาวแปะที่นม ได้ครับลองสวมดูครับ
อ่า
อ๋อไม่เอาแว่นออกครับ
เฮ้ยผมลืมครับเดี๋ยวผมกลัวไม่หล่อครับ
แน่นไปไหม
นิดหน่อยครับบีบแก้มนิด
เต็มมากเลย
อ่า
ปัญหาในการหมวกบางที ศีรษะได้แต่แก้มบีบนะครับ
ครับ
เราแก้ปัญหาด้วยการว่าเราหาอะไรก็ได้แข็งๆเป็นรูปทรงใหญ่ๆอาจจะเป็นกล่องกระดาษทิชชู่นะครับ
ครับผม
ยัดใส่เข้าไปในนวมนะครับ
ครับ
แล้วกดมันไว้ทิ้งไว้สักคืนหนึ่งเพื่อให้ฟองน้ำมันเกิดการยุบตัวนะครับเราก็จะใส่สบายขึ้น
ใส่สบายขึ้น
นะครับอันนี้เป็นการวิธีการแก้ปัญหาสำหรับบางคนที่เอา มือเข้าไปขูดหรือเอาอะไรสักอย่างเปิดฟองน้ำออกแล้วก็ขูด
ครับผม
โฟมข้างในออกอันนั้นเป็นวิธีที่ผิดนะครับเป็นวิธีผิดอย่างค่อนข้างร้ายแรงนะครับเพราะว่าคุณกำลังทำให้
อ๋อ ครับ
ความแข็งของหมวกเปลี่ยนไป
แล้วพี่บอกตัวนี้มันปลอดภัยที่สุดมันปลอดภัยยังไง
มันมีไฮไลท์ครับต้าใส่รัดคางให้ดูก่อน
ใส่ราคา
ครับ
ครับ
นะฮะ
มันเป็นชิวหน้าด้วย
ท่าขี่มอเตอร์ไซค์
ครับผม อือฮึ
ไฮไลท์ครับ ครับเลือกหมวกเลือกให้ถูกต้องครับผม
ครับผม เออมึนนะครับ
เดี๋ยวเราลองมาทดสอบดอทกับสเนลกันนะครับในสไตล์ของ Project rider
Project Rider ครับมาดูกันครับ
ช่วงทดสอบพิเศษ รับการสนับสนุนจากสเนลและเหล้าไทยเหล้าเทศ เรากำลังทดสอบพิเศษหมวกกันแบบบ้านๆ
บ้าน
นะครับ การกระแทก เป็นไงบ้างครับ
มึนครับ
มึนใช่ไหมครับ?